สวัสดีครับ
อันดับแรกต้อง Happy Birthday ก่อนนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
ปีนี้ยี่สิบ ยี่สิบหก <laughs> ล้อเล่นยี่สิบสี่ครับผมยี่สิบขวบแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างกับวันเกิด
โอ้ก็รู้สึก ดีใจมากวันนี้แบบหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนทำให้แบบเราเนาะตั้งแต่ของขวัญแกลเลอรี่แล้วก็อ่าของขวัญด้านหน้าแล้วก็ความรักที่ทุกคนมาด้วยวันนี้ก็ ดีใจมากเลยครับผมว่าเพราะวันเกิดปีนี้เนี่ยพิเศษกับปีที่แล้วเยอะเลยครับ
เรียกได้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วเยอะมากเลยถูกต้องไหมคะ
อ่าใช่ครับผม เปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าปีที่แล้ววันเกิดผมมีมีพี่พี่แฟนคลับมีชอตตี้อยู่ประมาณสักยี่สิบคนเนี่ยแหละสิบยี่สิบสามสิบคนประมาณนี้ครับผมปีที่แล้วก็จัดเล็กๆอบอุ่นปีนี้ก็อยากจัดอบอุ่นเหมือนกันนี่ก็น่าจะพยายามอบอุ่นที่สุดแล้วครับอยากเจอทุกคนครับ
อ่าอยากให้บอสพูดเนาะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเรา
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณชอตตี้บอสทุกคนนะครับขอบคุณพี่แฟนคลับทุกคนที่อยู่กับ ผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อยู่กับผมจนมาถึงจุดนี้นะครับขอบคุณที่ ยัง ยังรักแล้วก็ยัง support บอสนะครับผมก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีครับแล้วก็จะมอบความสุขให้ทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะอยากให้บอสพูดถึงความพิเศษของงานวันนี้หน่อย BesideBoss
งานวันนี้ใช่ไหมครับ Beside Boss เนี่ยก็เป็นงานที่อ่าบอสเนี่ยได้ได้มีการร่วมมือกับอ่าทาง มิว วาย แล้วก็ทาง Boss Official นะครับผมคือบ้านบ้านเบสของบอสเนี่ยครับผมจัดทำขึ้นเพื่อแบบ จะถ่ายรูปเพื่อนำมาประมูลครับผมแล้วก็นำค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยหลังจากหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยไปทำบุญครับผม ใช่
นอกจากการมีประมูลภาพแล้ววันนี้ยังมีอะไรพิเศษเตรียมมาให้แฟนๆ
นอกนอกจากประมูลภาพแล้วเนี่ยในงาน Be The Boss World ก็จะมีประมูลของใช้ส่วนตัวครับผมเช่นของของรักของที่มีความหมายกับผมอะไรเงี้ยครับผมก็นำมาประมูลด้วยไว้ให้แบบ คนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะให้กับแฟนๆที่สนใจอะไรเงี้ยที่อยากสะสมแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกันครับ
อ่ะงั้นน่ะให้บอสยกตัวอย่างของขวัญวัตถุชิ้นที่นำมาประมูลในวันนี้ว่า เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเลือกชิ้นนี้มา
อ่าเป็นเป็นรูปเหมือนกันครับผมเป็นรูปเหมือนกันแต่ว่าเป็นรูปที่ เป็นผมในตอนเด็กที่แบบเป็นเบบีเลยแล้วก็คือมันเป็นรูปที่ตั้งไว้ตั้งแต่แบบสมัยไหนแล้วเงี้ยแล้วรูปมันน่ารักมากผมผมรู้สึกว่ารูปนี้มันแบบเออมันน่ารักอะก็เลยแบบว่าน่าจะเป็น เป็นสิ่งที่แบบเออน่าสนใจแล้วก็มีความหมายสำหรับผม
งานนอกจากนี้แล้วมีเตรียมอะไรไว้ให้แฟนๆบ้างที่มารอเรา
นอกจากอ่าเราจะได้ทำบุญร่วมกันแล้วนะครับผมก็จริงๆมีความสนุกครับผมความสุขรออยู่นะครับวันนี้ก็ก็จะมีร้องเพลงมีกิจกรรมมีเกมต่างๆอะไรเงี้ยครับผมให้ผมได้มีร่วมกับทุกคนครับ
เห็นว่าเร็วๆนี้ก็คือจะมีซิงเกิลแรก
อ่าวันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็ต้องรอติดตามภายในงาน Be The Boss World ครับ
เรียกได้ว่าการทำเพลงมันก็คือเป็นความฝันอย่างหนึ่งของเราด้วยหรือเปล่า
จริงๆการทำเพลงเนี่ยเป็นความฝันของผมอย่างหนึ่งด้วยครับผมเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงแล้วก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงเนี่ย ผมจะชอบร้องเพลงเพราะว่า เราสามารถทำให้คนฟังมีความสุขได้และจุดนั้นคือ point หลักที่ผมอยากจะสื่อสาร ความรู้สึกต่างๆผ่านบทเพลงครับ
พอบอกแบบว่าส่วนร่วมในการทำเพลงของเราได้ไหมว่าเรามีส่วน
เพลงตอนนี้ มีเพลงหนึ่งที่ปล่อยออกไปใช่ไหมครับเป็นเพลงภาษาจีนเนาะแล้วก็จริงๆมีอีกอีกเพลงหนึ่งที่เป็นภาษาไทยซึ่งผมแต่งเอง ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยฟังผ่านผ่านหูมาแล้วบ้างครับผมก็เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ละกันเพลงนั้นก็เขียนเองทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็ได้พี่ติ๊กเพกราวมาช่วยโปรดิวเซอร์ครับ
เรียกได้ว่าอันนี้ก็คือแบบหนึ่งผลงานของความภูมิใจของเรา
ใช่ครับก็ก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ออกมาเป็นแบบ special ให้กับแฟนๆด้วยครับผมเพราะว่า เพลงเพลงนี้พูดถึงเพลงนี้แล้วกันเนาะเพลงที่ผมแต่งเองอ่ะมันมีความหมายกับผมมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ ถ้าไม่มีทุกคนวันนี้มันก็จะไม่สมบูรณ์เท่าเท่าเท่านี้หรือแบบแบบออกมาแบบนี้เลยก็ต้องรอติดตาม
คือเหมือนเรียกว่าเพลงนี้อยากมอบให้เป็นแฟนคลับเราด้วย
ใช่ครับเพลงนี้อยากมอบให้คนที่เรารัก
อ่ะเราเห็นของขวัญจากแฟนคลับส่งมาให้แล้ว ถามก่อนเราได้มีซื้ออะไรให้ตัวเองหรือเปล่า
เออ มีซื้ออะไรให้ตัวเองไหมเหรอครับผมก็มีครับเมื่อวานก็ได้ซื้อกีตาร์ตัวใหม่ลูกชายคนใหม่ครับผมหวังว่า เอามา เขาเรียกว่าใช้ประโยชน์ในการทำเพลงต่างๆหรือว่าในการเล่นในการโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ก็ต้องพลาดไม่ได้ของขวัญจากคนพิเศษนะคะ
อ่าวันก่อนก็ได้ได้มาแล้วนะเขาซื้อของมาให้ผมแล้วแต่ไม่รู้วันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า
แต่พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าใครอ่ะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยแต่เนี่ยจะหมายถึงก่อนกับ
นี่ไง
มีก็ได้เออ
แฟนคลับไงให้มาแล้วนี่ไงอยู่ข้างหน้า
อ่าถามหน่อยอ่าอ่า โมยังให้อะไรมาบ้างนอกจากที่เขาให้ใจเรามาแล้ว
อ่าล่าสุดให้เขาน่าจะเห็นผมเป็นคนที่แบบว่าชอบใส่หมวก เขาเลยซื้อหมวกให้ผม แต่ก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ
อ่างั้นถามถึงพี่น้องคนอื่นบ้างฟอร์ดกับมีบ้าง
อ๋อ น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดมาน้องฟอร์ดก็ซื้อมาให้ตอนนี้ตอนนี้เห็นของน้องฟอร์ดแล้วครับผมก็มาเป็นมาเป็นช่อเงินเหมือนกัน น่ารักมากน้องฟอร์ด
อีกล่ะ
พี่พีทพี่พีทยังอ่ายังไม่เจอเลยครับวันนี้เดี๋ยวก็น่าจะ น่าจะหลังจากนี้นะครับเขาน่าจะมาอาจจะติดธุระอยู่มาช้านิดนึง
อ่าโอเคแล้ว หลังจากนี้เราจะได้ดูผลงานอะไรของบอสบ้าง
หลังจากนี้ใช่ไหมครับผมก็ จริงๆหลังจากนี้เราจะ ผมน่าจะ ไปในส่วน part ของการ ทำเพลงออกมาซะมากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้มีทั้ง เพลงซิงเกิลจีนเนาะภาษาจีนแล้วก็มีเพลงภาษาไทยที่ผมแต่งเอง ก็จะได้ฟังกันในงาน Be The Boss World นะครับแล้วก็ ไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะได้ ฟัง เดบิวต์ของผมหรือเปล่า ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อ๋อแล้วก็มีซีรีส์อ่า Survival นะครับผมก็อยากจะฝากติดตามด้วย นะครับขอบคุณครับ